พบกับดีเจนาเดียนะคะ วันนี้นะคะนาเดียก็จะมาประกาศนะคะว่าใครขายสกุชชี่มั่งนะคะ เมนได้เลยนะคะ เมนใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราในวงการนะคะ วงการที่ชื่อว่าศิริกานดา แซ่เจี่ยนะคะ สนใจสกุชชี่เป็นอันมากนะคะ พวกเราต้องการซื้อจิมจิมนะคะ จิมจิม <laughs> จริงๆนะคะก็เม้นใต้คลิปเลยนะคะ เม้น ไอ ดี ไลน์ นะคะ เดี๋ยวนาเดียนะคะก็จะไป add เพิ่มเพื่อนนะคะ ก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปนะคะ นาเดียก็ สนใจสกุชชี่เป็นอันมากนะคะ ก็พวกเรานะคะก็จะซื้อสกุชชี่กันนะคะ เพื่อบริจาคนะคะ บริจาคสกุชชี่แก่มูลนิธิ มูลนิธิอะไรนะ มูลนิธิโรงเรียนยินดีวิทย์นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะนาเดียก็ต้องขอบ๊ายบายค่ะ ใครขายสกุชชี่นะคะ ก็บอกด้วยนะคะ เมนใต้คลิปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนาเดียบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
มีคนปิดเน็ต
คนคือ